กูบอกแล้วไงอย่าทิ้งบ้านเอาไว้ชั่วโมงนี้ขโมยเยอะ
โอ้โหนี่กล้าเหยียบหนวดเสือมากเลยเนี่ย
เฮ้ยล็อกจัดการเอง
เฮ้ยไอ้หนูกล้ามากเล่นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเท่งแกะเอง
แกะไหน
แกะหลานลุงเท่งไง
แกะอะไรเล่นมาเลย
แกะลูกนางก้อยใช่ไหม
ครับ
เอาอย่างนี้
เอารู้จักกันเหรอ
เออ
แกะเกินไหนเนี่ย
นางก้อยเนี่ยก็แปลก ไม่ค่อยเลี้ยงลูกไงฝากญาติเลี้ยงคนคนนี้คนนี่ถึงตาฉันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วแม่มึงไปไหนตอนนี้
ไปญี่ปุ่นครับ
สวัสดีลุงหลงซะ
สวัสดีครับลุงโหน่ง
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ชื่อแกะเหรอ
ครับ
ทำไมชื่อแกะอ๋อหรือว่าเด็กๆคือไม่สบายเขาก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้แกะหรือว่าไอ้แกะ
ไม่อะ อีตอนที่ไว้แกะเนี่ย
เออ
มันป่วยง่าย
อืม
ก็เลยตัดแกะ
เอ้า
อืมเลยชื่อไอ้แกะ
คนแก่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรเนี่ยมันป่วยบ่อยเนี่ยเขาจะไว้แกะแต่อันนี้ตัดแกะแล้วหายป่วย
อืมความจริงไม่ได้ชื่อแกะหรอก
ชื่ออะไร
มันชื่อไอ้เข้ม
เอาทำไมมาเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนคนเรียกเพี้ยนกัน
เพี้ยนยังไงวะไม่อยากฟังวะ
เข้ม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 แกะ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 
กูต้องเชื่อไหมเนี่ย
เอาจริง
ฮะมันเพี้ยนกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
แล้วมันเพี้ยนยังไงมาเป็นไอ้แก่
ก็ไอ้เข้ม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 แกะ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 ไอ้แกะ
อันนี้อันนี้ไม่เพี้ยนอันเนี้ยอันนี้ถือว่าบุ๊บมาเลย
ตั้งใจแล้วก่อนลุงใช่ชื่อเท่งไหม
ชื่อไอ้ไอ้เข้ม
ไอ้เข้มมาเล่า
เออใช่
ลุงชื่ออะไรแต่ก่อน
ไอ้เข่ง
ไอ้เข่ง
ครับ
แล้วเพี้ยนเป็นเท่งได้ไงวะ
มันเป็นไอ้เข่ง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 เครื่องเข่งไอ้เท่งไอ้เท่ง
มันไปซื้อของนานจริงวะ อืม
อ้าวนั่น ไอ้นี่ตายยากมาแล้วเนอะ ได้มาแล้วมั้ง
ของเขาซื้อได้เปล่า
ได้ครับ
ไหนอะ
ลอตเตอรี่เก้าสองห้าครับ
โอ้ย กูให้มึงไปซื้อกาวสองหน้า
ผมผมได้ยินเก้าสองห้าครับ
อืมมันมันอาจจะฟังเพี้ยนอะไรก็ได้เนาะ
ช่วยเขียนหน้าซองหน่อยดิ
เออ
ที่เยอะแยะมันก็ไม่นั่งเลย
มันก็อยากจะนั่งกับลุงมัน เออ
เอาเขียนดิ คุณไพเราะ
คุณไพเราะ
อืม
กูนึกแล้ว
อืม
นี่ครับคุณไพเราะ
อืม
คุณไพเราะ
ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเด็กมันอาจจะไม่ถนัดภาษาไทยก็ลองภาษาอังกฤษดูสิ
โอ้ยไอ้โหน่ง ภาษาไทยไม่รอดเลย อยากมีอาชีพอะไรเราอะ
อยากทำนาครับ
เออถูกแล้วล่ะ
เออก็ถูกนี่
อืม ชาวนาคือ
ข้าวสวน
ชาวนาคือชาวสวน
อืมชาวนาคือกระดูก
คน
กระดูกสันหลังของ
มนุษย์
มนุษย์เออ